ครับบรรยากาศนะครับ มีพ่อใหญ่มั่นนะครับพี่ชายหลวงตา ผูกข้อมือข้อแขนให้ ผู้ติดตามนะครับ พี่ชาอาสา ไก่พี่ไก่ ช้าง นะครับ พี่น้องบ้านเสาเล้านะครับมาผูกข้อต่อแขนให้นะครับ
ปีใหม่ให้โชคให้ลามเด้อให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ
คุยอย่างนี้
ขอให้โชคให้หมานนะคะปีใหม่แล้วให้ขอให้โชคให้รวยนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนในที่การงาน